สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็จัดให้กับแฟนแมนซิตี้นะครับในเช้าวันนี้นะครับเรื่องราวดีๆนะครับของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็ผมเชื่อว่านะแฟนแมนซิตี้นะครับในช่วงเวลานี้เนี่ยทุกท่านน่าจะมีความสุขนะครับกับผลงานของเป๊ป กวาร์ดิโอลาและก็ผลงานของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยนะครับวันนี้นะครับเขามีโอกาสที่จะคว้าตำแหน่งจ่าฝูงแล้วนะครับเพราะว่าหลังจากที่ลิเวอร์พูลเสมอกับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปครับ 0-0 เนี่ยแบ่งไปคนละ1คะแนนก็ซิตี้เก็บชัยนะครับเหนือคริสตัลพาเลซได้4-0นะครับฉะนั้น ตอนนี้ถ้าดูจากอันดับตารางคะแนนนะครับแมนซิตี้เนี่ยแข่งน้อยกว่า ลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด1นัดนะครับแล้วก็โดยรวมนะครับถ้าเป็นแต้มนะครับตอนนี้ซิตี้อยู่อันดับ2นะถ้าในนัดที่เจอกับแอสตันวิลล่าเก็บ3แต้มได้จะเป็นจ่าฝูงอย่างเป็นทางการนะครับวันนี้เรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่เยอะพอสมควรนะครับเรื่องราวของกุลนะครับ ที่ต้องดูค่าเหนื่อยใหม่อ่ะค่าเหนื่อยใหม่อยู่ที่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวไปดูในข่าวกันเดี๋ยวผมจะอธิบายไว้นะครับแล้วก็เรื่องราวของนักเตะแต่ละคนนะครับจอห์นสโตนเนี่ยได้รับเครดิตมากๆนะครับในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับเดี๋ยวรอดูกันแล้วก็เรื่องราวของผู้เล่นคนอื่นๆนะครับแล้วก็การ line up นะครับ11ผู้เล่นตัวจริงในเกมที่เจอกับแอสตันวิลล่าซิตี้จะเปิดบ้านรับการเยือนของแอสตันวิลล่านะครับก็ผมอัปเดต ตารางการแข่งขันไว้แล้วนะเดี๋ยวผมจะอัปเดตข้อมูล11ผู้เล่นตัวจริงให้และคำทำนายผลนะครับ แล้วมาดูรายละเอียดของข่าวนะครับ ข่าวสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้กันช่วงเช้านี้กันนะครับ ข่าวที่1นะครับผมเริ่มต้นด้วยดีลของเอริกกาเซียก่อนนะครับเรื่องราวของดีลเอริกกาเซียในช่วงเย็นวันนี้ก็คือผู้สมัครประธานสโมสรบาร์เซโลนา3คนนะครับได้ออกมาโจมตีนะครับบอร์ดบริหารของบาร์ซ่าในวันนี้นะครับแหล่งข่าวเมื่อ 26 นาทีที่ผ่านมานะครับได้เปิดเผยนะครับว่าผู้สมัครท้าชิงนะครับ ประธานสโมสรบาร์เซโลนา3คน ได้แก่วิกเตอร์ฟอนต์นะครับจอห์นลาปอต้าแล้วก็โทนี่ฟริกชานะครับก็ได้ออกมาโจมตีนะครับตามรายงานจากมาก้านะครับว่าสโมสรบาร์เซโลนาเนี่ยล้มเหลวในการเซ็นสัญญากับเอริกกาเซียนะครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องของสถานะทางการเงินนะครับเอริกกาเซียจริงๆแล้วเนี่ยบาร์ซ่าควรจะนำมาในช่วงของตลาดเดือนมกราคมนี้ได้เลยนะครับด้วยค่าตัว8ล้านยูโรนะครับมันมีการแบ่งจ่ายเป็นงวดเป็นงวดนะครับซึ่งทางสโมสรบาร์เซโลนา ต้องรอจนเอริกกาเซียเนี่ยหมดสัญญาครับในเดือนมิถุนายนเขาถึงจะต้องเซ็นเอริกกาเซียไง นั่นก็หมายความว่านะครับบอร์ดบริหารของสโมสรบาร์เซโลนาในตอนนี้เนี่ย แย่มากใช้คำนี้เลยนะเพราะว่าแมนซิตี้เนี่ยเขายอมขายกาเซียเพราะกาเซียเนี่ยต้องการไปอยู่กับบาร์เซโลนานั่นเองนะครับจริงๆแล้วเนี่ยแมนซิตี้ไม่อยากขายเอริกกาเซียหรอกแต่เจ้าตัวอยากไปนะครับทีนี้ก็เป็นข่าวที่พอจะเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ซิตี้บ้างล่าสุดนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ 5 ประเด็นในพรีเมียร์ลีกในสุดสัปดาห์นี้กันนะครับเป็นประเด็นข่าวใหม่เลยนะครับล่าสุดนะครับเรื่องราวของพรีเมียร์ลีกนะครับดูเหมือนว่านะครับเรื่องราวที่ 1 เกมแดงเดือดนะครับเมื่อคืนนี้นะครับหลายๆท่านก็คงจะชมเกมแดงเดือดกันทุกท่านส่วนใหญ่นะแล้วก็มาดูคลิปย้อนหลังกันนะครับ เกมแดงเดือดนะครับจบลงด้วยการเสมอ 0-0 แต่เป็นมันมีอยู่ทีมนึงที่เขายิ้มนะก็คือสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่แหละครับอันดับ 1 อันดับ 2เสมอเอาไปคนละแต้มซิตี้เก็บ 3 แต้มนะครับนั่นก็หมายความว่าซิตี้แข่งน้อยกว่าแมนยูและลิเวอร์พูล1นัดถ้าเขาชนะในนัดนี้นะครับเขาจะขึ้นจ่าฝูงทันทีซึ่งรอติดตามกันได้เลยนะครับผมเชื่อว่าเป๊ปเนี่ยจะไม่ปล่อยอะไรให้มันหลุดมือง่ายๆแน่นอนนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาบอกแล้วนะเรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีตนะครับแล้วก็เรื่องราวที่3นะครับในพรีเมียร์ลีกก็คือแรงกดดันของแฟรงค์แลมพาร์ดเนี่ย บุกไปเอาชนะฟูแล่มได้นะแรงกดดันของตัวเองดูเหมือนจะน้อยลงแต่ไม่ได้น้อยลงหรอกครับผมบอกไปแล้วนะต่อให้คุณคุมทีมเชลซีคว้าแชมป์คุณก็ถูกปลดได้นะครับมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วนะ ในสื่อต่างประเทศใช้คำว่า ความกดดันที่ลดลงเล็กน้อยนะครับนี่คือเรื่องราวที่3นะครับในพรีเมียร์ลีกเรื่องราวที่4การกลับมาของเดอะแบ็กกี้นะครับก็คือเวสต์บรอมวิชอัลเบียนของแซมอาราไดซ์นะครับบุกไปเก็บชัยนะครับ3-2ได้สุดยอดมากนะครับในเกมของเวสต์บอมในนัดนี้นะครับก็ถือว่า แซมอาราไดซ์เนี่ยยิ้มได้นะครับแล้วก็เรื่องราวที่5พรีเมียร์ลีกในสุดสัปดาห์นี้คือคริสไวเดล ไม่ผมใช้คำว่าไม่รู้สึกถึงแรงกดดันอีกแล้วดีกว่าไหมเพราะว่าตอนนี้อยู่อันดับสุดท้ายไงไม่รู้จะไปกดดันตัวเองทำไมนะเพราะว่าอยู่สุดท้ายอะนะครับแต่สิ่งที่กดดันคือนักเตะต่างหากโมเมนตัมของความพ่ายแพ้กลับมาอีกครั้งนะครับซึ่งมันต้องรีบฟื้นฟูโดยเร็วนะครับนี่คือ5ประเด็นหลักพรีเมียร์ลีกนะครับในสุดสัปดาห์นี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้กันนะครับเรื่องราวของเกมแดงเดือดเมื่อคืนนี้ก็ผ่านไปนะครับแต่ทีนี้เนี่ยในระหว่างที่คู่บิ๊กแมตช์น่ะ ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเสมอกับแมนยูนะครับแต่ ซิตี้ชนะคริสตัลพาเลซ 4-0 นะครับอันดับตารางคะแนนเนี่ยเกิดช่องว่างความแตกต่าง2คะแนนทันทีนะครับนั่นก็หมายความว่าในเกมหน้าเนี่ยแมนซิตี้นะครับถ้าเขาเก็บชัยได้เขาจะขึ้นจ่าฝูงแบบเป็นทางการนะครับเดี๋ยวตอนท้ายเนี่ยผมจะอัปเดตโปรแกรมทั้งหมดของแมนซิตี้ให้แฟนแมนซิตี้ทราบนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของจอห์นสโตนกันนะครับว่าวันนี้เนี่ยจอห์นสโตนเนี่ยได้รับคำชื่นชมนะครับจากเป๊ป กาดิโอลาค่อนข้างมากนะครับในเกมที่แมนซิตี้นะครับเอาชนะคริสตัลพาเลซได้4-0นะครับจอห์นสโตนเนี่ยในช่วงของต้นฤดูกาลนะครับก็คือถูกโจมตีในเรื่องของฟอร์มการเล่นของเขาเองนะครับโดยส่วนตัวนะ ฟอร์มการเล่นกับปัญหาการบาดเจ็บที่ติดตัวจอห์นสโตนมานะครับมันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรครับจากบทสัมภาษณ์ของเป๊ปนะครับเป๊ปได้ปกป้องนักเตะนะครับผมใช้คำนี้นะเป๊ปนี่เขาจะปกป้องนักเตะของเขา เป๊ปได้บอกนะครับว่า ถ้ามีชายคนหนึ่งนะครับสมควรที่จะได้รับสิ่งที่ดีที่สุดในค่ำคืนนี้ เขาคนนั้นคือจอห์นสโตนนะครับเขาก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งนะครับที่ยอดเยี่ยมนะครับเขามีพ่อมีแม่แล้วก็มีกองเชียร์ที่เชียร์เขาอย่างภาคภูมิใจนะครับคือเป๊ปก็พูดดีครับ เขามีปัญหาในเรื่องของส่วนตัวคือปัญหาการบาดเจ็บนะครับแต่เขาก็ยอมรับกับมันนะว่าเขาเจ็บตรงไหนและเขาก็พร้อมที่จะลงเล่นให้กับเรา ความมั่นใจคือทุกสิ่งที่เขาเอาชนะกับตัวของเขาเองในวันนี้ในฐานะที่ผมเป็นผู้จัดการทีมผมขอชื่นชมตัวของ จอห์นสโตน เขาเริ่มเล่นเคียงข้างกับรูเบน ดิอาสนะครับและเล่นได้ดีมากอีกด้วยนะครับนี่คือบทสัมภาษณ์ชื่นชมของเป๊ป กาดิโอล่ากับจอห์นสโตนนะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของจบเกมนี่ผมคงจะไม่พูดนะครับคราวนี้นะครับเรื่องราวของการฉลองนะครับ รัฐบาลสั่งนะครับว่าเกมในพรีเมียร์ลีกเนี่ยบางทีเนี่ยการที่จะมาจับกลุ่มในการที่จะฉลองหลังจากยิงประตูได้นะครับคือรัฐบาลเขาออกกฎนะว่าการเหมือนกับว่าการใกล้ชิดกันเนี่ยมันเสี่ยงต่อการติดโควิดนะครับแต่เกมการแข่งขันในพรีเมียร์ลีกนะครับบางทีเนี่ยเกมฟุตบอลเนี่ยมันไม่สามารถเอากฎหลายๆอย่างเนี่ยปฏิบัติได้ตลอดเวลาหรอกนะครับเราก็จะเห็นในเกมพรีเมียร์ลีกอย่างเช่นเกมที่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแพ้สเปอร์นะครับกลุ่มนักเตะของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดก็มากอดคอกันนึกออกไหมครับจังหวะยิงประตูเขาก็กระโดดกอดกันดีใจกันนะครับซึ่งมันเป็นเขาเรียกว่าปฏิกิริยาเขาเรียกว่ามันเป็น reflex อะนะครับใครยิงประตูได้ใครแสดงความดีใจมันก็แสดงออกมาโดยที่หัวสมองเนี่ยไม่ได้คิดเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บหรอกนะครับก็ประมาณนี้นะครับในสุดสัปดาห์นี้เนี่ยถามว่ากฎการห้ามยิงประตูเนี่ยมันห้ามคนได้ไหมคำตอบก็เห็นจากการกระทำของนักเตะอยู่แล้วนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวนะครับเรื่องราวของ แมนซิตี้จะเสริมทัพใครนะครับวันนี้นะสไตรเกอร์ที่เป็นข่าวนะครับก็จะมีดีลของเอลลิงฮาลันนะครับดีลของลูคาคูนะครับผมจะพูด2ดีลสไตรเกอร์เลยนะครับ ที่มาที่ไปวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของกุลล้วนๆเลยนะ กุลเนี่ยแมนซิตี้จะไม่ต่อสัญญาถ้าเขาไม่ลดค่าเหนื่อย 260,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ลงเอาตรงๆเลยครับ2กุลมีปัญหาการบาดเจ็บนี่คือสิ่งที่เกี่ยวกับกุล ทีนี้เนี่ยประเด็นสำคัญมันอยู่ที่ว่าตอนนี้แมนซิตี้เนี่ยต้องการดึงสไตรเกอร์คนใหม่ เป๊ปได้เงินนะครับ225ล้านยูโรหรือประมาณ200ล้านปอนด์ในการเสริมทัพในซัมเมอร์นี้นะครับสุดติ่งผมบอกได้เลยว่าสุดติ่งนี่แค่เงินส่วนหนึ่งแค่นั้นเองนะฉะนั้นดีลของซานโช100ล้านปอนด์เนี่ยเป๊ปเคลียร์ก็จบแล้วครับแต่วันนี้นะครับเป๊ปที่จะดึงก็คือมีหนึ่ง มีสไตรเกอร์ก็คือลูคาคูกับเอลริงฮาลัน นะครับเจียดไปสัก100ล้านปอนด์เนี่ยใครก็ขาย 2 มิดฟิลด์1คน โจดอนซานโชผมว่าตอบโจทย์ได้เลยนะครับแต่ว่าเป๊ปคงมีตัวเลือกในใจนะครับแล้วคนสุดท้ายก็คือแบ็กซ้าย แบ็กซ้ายเนี่ยเป็นปัญหาของเป๊ปมานานนะครับแบ็กซ้ายคือตำแหน่งที่เป๊ปต้องการเติมเต็มนะครับในงบ200ล้านปอนด์นี้นะครับสไตรเกอร์เป็นลูคาคูกับฮาลันนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่คุณแล้วนะครับว่าถ้าคุณไม่ลดค่าเหนื่อย 260,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์คือสัญญาใหม่อ่ะ ซิตี้จะไม่ต่อสัญญากับคุณ คุณต้องย้ายไปแบบฟรีๆในช่วงของมิถุนายนนี้ในซัมเมอร์นี้เลยนะครับก็นี่คือเรื่องราวของสไตรเกอร์ทั้งหมดในช่วงเย็นวันนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวส่วนตัวของเป๊ปกาดิโอลากันนะครับเรื่องราวส่วนตัวของเป๊ปในวันนี้นะครับเรื่องราวของการเลิกคุมทีมนะครับผมบอกได้เลยนะเมื่อวานนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเป็นวันเกิดของเป๊ป ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็ฉลองวันเกิดให้กับเป๊ปไปนะครับเป๊ปได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับว่าในงานฉลองปีที่50ของเขาอายุ50ปี มาถึงวันนี้นะครับผมเนี่ยเคยคิดเรื่องของการเลิกคุมทีมนะ ผมคุมทีมมาทั้งหมด700กว่านัดในชีวิตการคุมทีมของผม ผมประสบความสำเร็จกับทุกรางวัลทั้งหมด26รางวัลนะครับในสื่อบอกไว้ประมาณนี้นะครับและมันเป็นการแข่งขันที่เข้มข้นในทุกปีขอไว้นะครับ29ถ้วยรางวัลต่างหากล่ะผมดูผิดบรรทัดขออภัยนะครับ เป๊ปประสบความสำเร็จในถ้วยรางวัลใหญ่ทั้งหมด29ถ้วยจากการคุมทีมทั้งหมด700นัดนะครับก็เริ่มต้นเป็นโค้ชบาร์เซโลนาในปี 2008 กวาดถ้วยรางวัลมาทั้งหมด29ใบนะครับมาจนถึงวันนี้นะครับสิ่งหนึ่งที่เป็นประสบการณ์สิ่งหนึ่งที่ผมได้ทำงานร่วมกับลีโอเนลเมสซี่แอนเดสอิเนสตาแล้วก็ชาบี้เฮอร์นันเดส เราได้สร้างความมหัศจรรย์นี้เป๊ปพูดนะครับ เขาเรียกว่า ติก้าฟุตบอลนะครับ ติกี้ตาก้า ติกี้ตา ขออภัยนะครับผมไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะครับเขาใช้คำว่าติกี้ตาก้าฟุตบอลนะครับรูปแบบของสไตล์บาร์เซโลนาในการชิ่งบอล1จังหวะนะครับแล้วก็เข้าไปยิงประตูนะครับคือผมบอกได้เลยนะว่ามันเป็นเรื่องที่ยากที่จะมีใครสักคนหนึ่งนะครับทำทีมได้ระดับเดียวกับเป๊ปอีกแล้วนะครับก็ผมเชื่อว่านะบทพิสูจน์ของแมนซิตี้เนี่ยคือคุณมียอดโค้ชอยู่คุณต่อสัญญายอดโค้ชนั่นก็หมายความว่านักเตะระดับโลกเนี่ยเขาจะเชื่อใจสโมสรนะครับว่านี่คือความตั้งใจของสโมสรหรือความทะเยอทะยานที่จะคว้าแชมป์ทุกแชมป์ในโลกใบนี้นั่นเองนะครับก็เป็นบทสัมภาษณ์ของเป๊ป กวาร์ดิโอลาทั้งหมดตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเป๊ปเรื่องราวของเป๊ปไปหมดแล้วนะครับคราวนี้มาพูดถึงจอห์นลาโปต้ากันมั่งนะครับว่าที่ผู้สมัครนะครับ ประธานสโมสรบาร์เซโลนานะครับจอห์นลาโปต้าได้ออกนโยบายสำคัญนะครับว่า วันนี้ผมเห็นเลโอเนลเมสซี่มีความสุขมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ลาโปต้านะครับจะหาเสียงไปจนถึงช่วงเวลาสุดท้ายคือวันที่ 24 มกราคมจะเป็นวันเลือกตั้งประธานสโมสรบาร์เซโลนานะครับวันนี้ลาปาต้านะครับได้บอกนโยบายสำคัญนะครับว่า เมสซี่ต้องมีความสุขกับบาร์เซโลนาและถ้าเขาได้เป็นประธานเขาจะต่อสัญญาเลโอเนลเมสซี่เป็นลำดับแรกนะครับผมเชื่อว่านะคะแนนที่พูดอย่างเงี้ยจะถล่มทลายก็เพราะเมสซี่นี่แหละนะครับแต่อย่าลืมนะครับอีก3คนที่เหลือนี่เขาก็หาเสียงเมสซี่เหมือนกันนะครับก็ลาปาต้าก็มาในแนวนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรลีดส์ยูไนเต็ดกันนะครับวันนี้ลีดส์ยูไนเต็ดสนใจนะครับที่จะเซ็นสัญญากับอดามาทราโอเร่ของวูฟแฮมตันครับตามรายงานจากสื่อต่างประเทศนะครับก่อนหน้านี้นะครับสโมสรลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยตกเป็นข่าวนะครับต้องการเซ็นสัญญากับอดามาทราโอเร่เขาเรียกว่าปีกตัวเก่งของวูฟแฮมตันเลยนะครับวันนี้สปอร์ตรายงานว่านะครับอดามาทราโอเร่มีค่าตัวอยู่ที่70ล้านปอนด์นะครับแต่ข้อเสนอของลีดส์ยูไนเต็ดจะมีแค่36ล้านปอนด์เท่านั้นเองนะครับแต่ว่าต้องฟังหูไว้หูนะเพราะว่าข้อเสนอในการเซ็นสัญญายังไม่มีแบบเป็นทางการนะครับแต่ลีดส์ยูไนเต็ดเนี่ยวันนี้วันที่18มกราคมยังเหลือเวลาอีก13วันหรือ2อาทิตย์ยังพอมีเวลานะสำหรับถ้า จะเซ็นกับทราโอเร่จริงๆนะครับแมนซิตี้ก็เคยสนใจลิเวอร์พูลเคยสนใจตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของกูลนี่ผมพูดไปแล้วนะเรื่องราวของ line up มันมีเรื่องฮาครับเรื่องฮาเรื่องของ line up นะมันเป็นประเด็นของข่าวในอังกฤษนะครับ คืออย่างนี้ครับผมแปะภาพนี้ไว้เนี่ยลองดูภาพคนไม่ได้ชื่อนักเตะลงสนามนะแต่ดูรูปคนข้างๆ จริงๆแล้วรูปต้นฉบับมันมีนะครับ รูปต้นฉบับเนี่ยเป็นรูปของคน4คนเนี่ยยืนอยู่เฉยๆนี่แหละถ่ายรูปกันเพราะเขาไปดื่มกันปรากฏว่าจิมมี่กาลาเกอร์เนี่ยก็ไปตัดต่อภาพนะเอา4คนนี้ มาใส่เป็นหน้าของแกรี่เนวิลนะครับตัวของกาลาเกอร์ด้วยแล้วก็รอยคีนแล้วก็บรรดาทีมที่มาเป็นกูรูอ่ะในรายการเมื่อคืนนี้นะครับและทีนี้เนี่ยปรากฏว่าการ line up ของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ตามภาพนะครับก็ไปเอาหน้าของคน เมานะ4ชาย4คนที่ไปดื่มกันเนี่ยมาลงเป็น line up ของแมนซิตี้ด้วยนะครับก็ตามภาพตามนี้นะก็เฮฮากันไปนะครับสำหรับสื่อต่างประเทศคือเป็นเรื่องราวขำๆของแมนซิตี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้กันต่อนะครับแต่เป็นเรื่องราวของการเซ็นสัญญากองกลางของซัสซูโอโลนะครับมานูเอลโลกาเตรีนะครับโลกาเตรีเนี่ยเป็น playmaker ของสโมสร ซัสซูโอโลนะครับวันนี้เนี่ยค่าตัวเขาอยู่ที่30ล้านปอนด์มี3สโมสรที่ต้องการเซ็นสัญญาก็คือสโมสรแมนซิตี้ยูเวนตุสและเอซีมิลานนะครับแต่ว่าตอนนี้เองเนี่ยซัสซูโอโลนะครับไม่ต้องการปล่อย playmaker ตัวเก่งคนนี้ออกไปนะครับน่าจะเป็นดีลช่วงของซัมเมอร์นี้นะครับเงิน30ล้านปอนด์ใครก็อยากได้นะครับแจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของโอ้โหนี้ข่าวเกี่ยวกับนักเตะของแมนซิตี้เยอะนะครับเรื่องราวของแลมตี้กันนะครับ เดี๋ยวผมขออ่านชื่อเต็มเขาก่อนนะผมไม่แน่ใจชื่อเต็มของแลมตี้จริงๆนะครับ เขาชื่ออะไรนะ ทาริก แลมเต้นะครับทาริกแลมตี้เนี่ยคือเป็นนักเตะของสโมสรไบรตันที่เพิ่งต่อสัญญาฉบับใหม่นะครับแล้วก็เป็นหนึ่งนะครับในเด็กที่เติบโตมาจากอะคาเดมี่ของเชลซี เด็กคนนี้เนี่ยมีพัฒนาการที่สุดยอดมากนะครับวันนี้เป๊ป กวาร์ดิโอลาสนใจที่จะเซ็นสัญญากับนักเตะคนนี้นะครับแต่เขาเพิ่งต่อสัญญาฉบับใหม่ไปไงนะครับทีนี้ถ้าแมนซิตี้จะขอยื่นซื้อนะครับ กับสโมสรไบรตันถ้าเป็นเงินก้อนใหญ่ผมเชื่อว่าเขาขายนะ แต่ตอนนี้นะครับสถานการณ์ของแมนซิตี้ยังไม่แน่นอนเพราะสโมสรอาร์เซนอลก็ติดต่อนักเตะวัย 20 ปีคนนี้ไว้เหมือนกันนะครับฉะนั้น ทาริกแลมเต้นะครับซึ่งเป็นนักเตะของไบรตันได้รับความสนใจจากแมนซิตี้และอาร์เซนอล ไม่เปิดเผยราคานะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของราฮีมสเตอร์ลิงกันนะครับก็ผมแปะ คลิปเฮฮาไว้ดีกว่าเป็นการร้องเพลงผมเชื่อว่านักแฟนแมนซิตี้ได้เห็นแล้วแหละนะครับจาก ทวิตเตอร์นะครับทวิตเตอร์ของแมนซิตี้เนี่ยก็จะมีกุลมีราฮีมมีกาเบรียลเฮซุสและเควินเดบรอย4คนร้องเพลงเฮ้ยเพราะนะถึงแม้ว่าจะเป็นเสียงคนอื่นก็ตามแต่ว่าฝีปากเวลาพูดเนี่ยโอ้โหลงตัวมากเลยนะครับก็อยากให้แฟนแมนซิตี้ลองไปชมกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวนะครับ แผน B แผน B คืออะไรอะ แผน B คืออย่างนี้ครับเรื่องราวจากดอนบัลลอนเนี่ยเขาอ้างว่านะครับในกรณีที่กุลไม่ต่อสัญญาเนี่ย choice ของแมนซิตี้ในตำแหน่งกองหน้ามี2 choice 1 เรเนเมสซี่ 2 เอลริงฮาลันดูเหมือนว่านะครับดีลของเอลริงฮาลันกับแมนซิตี้เนี่ยน่าจะเป็นดีลที่ดีที่สุดมากสำหรับเป๊ปกาเดียล่านะครับสิ่งหนึ่งที่ฮาลันเนี่ยได้รับการยกย่องนะครับก็คือเขาเป็น striker ระดับโลกแน่อายุเพียง 20 ปีแค่นั้นเองนะครับและเขาสามารถทดแทนกุลได้อีกเป็น 10 ปีนะครับฉะนั้นดีลของฮาลันกับเป๊ปกาเดียล่านะครับจับตาสถานการณ์ดีๆเลยนะครับฉะนั้นดีลของเอลริงฮาลันกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรอัลมาดริดไม่แน่นอนอีกแล้วนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเกมการแข่งขันนะครับในเกมน่าจะเป็นคืนวันพฤหัสนี้นะครับก็จะเป็นเกมระหว่างแอสตันวิลล่านะครับจะบุกไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเองนะครับในเกมพรีเมียร์ลีกนะครับใน กลางสัปดาห์นี้นะครับแมนซิตี้นะครับมีเกมตกค้างอยู่1นัดนะครับจะเล่นในวันพฤหัสช่วงเวลาประมาณ 01:00 นนะครับ แมนซิตี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่านะครับสภาพทีมโดยรวมเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็ ถ้าพูดถึงแมนซิตี้ก่อนนะครับเจ้าบ้านนะ เขาจะนัดนี้แหละเขาจะขึ้นสู่จ่าฝูงแบบเป็นทางการนะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับนำจ่าฝูงครั้งสุดท้ายคือช่วงเดือนสิงหาคมปี 2019 นู่นนะครับนานมากแล้วนะครับที่เขาเนี่ยไม่ได้ขึ้นจ่าฝูงฉะนั้นเกมการแข่งขันในบ้านในนัดนี้นะครับจะเป็นเกมสำคัญที่เป๊ปกาดิโอล่านะครับต้องเน้นเป็นพิเศษนะครับเป๊ปต้องเน้นเป็นพิเศษแน่นอนนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนแอสตันวิลล่านะครับประสบปัญหาเรื่องราวของโควิดนะครับเรื่องราวความฟิตของนักเตะเนี่ยถ้าเทียบกับฟอร์มแมนซิตี้แล้วเนี่ยผมเชื่อว่านะ ยังสู้ซิตี้ไม่ได้เพราะไปเยือนเขาด้วยนะครับก็ตอนนี้เองเนี่ยเอาง่ายๆนะครับต้องดูการ line up ของผู้เล่นแอสตันวิลล่าด้วยเช่นกันนะครับว่าแต่ละคนเนี่ย หายจากโควิดหรือยังนะครับทีนี้ผมจะเทียบฟอร์มนะครับ6นัดหลังสุดนะครับของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก่อนนะครับ6นัดหลังสุดของแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะทุกนัด ผมบอกแค่นี้นะ6นัดหลังสุดชนะทุกนัดบอกอย่างนี้เลยนะครับส่วนแอสตันวิลล่าชนะ2เสมอ2แพ้2ฉะนั้นผมบอกได้เลยว่าฟอร์มทีมเยือนของแอสตันวิลล่าไม่ดีนะครับนั่นก็หมายความว่าโอกาสที่แมนซิตี้จะเก็บชัยในบ้านตัวเองสูงมากนั่นเองนะครับ คราวนี้นะครับก็จะพูดถึงนะครับการ line up 11 ผู้เล่นตัวจริงนะครับของเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้จะส่งใครลงสนามบ้างนะครับผู้รักษาประตูตามภาพนะครับก็จะเป็นเอเดสันนะครับคู่เซนเตอร์เป็นดิอาสกับจอห์นสโตนนะครับแบ็คขวาเป็นเจ้าคอนเซโลแบ็คซ้ายเป็นอาเมนดี้นะครับ มิดฟิลด์ holding ball นะครับเป็นโรดี้นะครับคู่กลางเป็นกูโดกันกับเควินเดบรอยนะครับสามประสานแนวรุกนะครับผมเชื่อว่านะเป๊ปจะต้องใช้โฟเดนเหมือนเดิมรวมถึงริยัสมาเลสนะครับน่าจะมีความฟิตดีกว่านักเตะคนอื่นๆแล้วก็หน้าเป้าเป็นสเตอร์ลิงนะครับก็นี่นะครับการ line up 11ผู้เล่นตัวจริงของเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ทีนี้นะครับมาเรื่องของ การทำนายผลกันบ้างนะครับ สำนักข่าวต่างประเทศนะครับก็ทำนายผลการแข่งขันของคู่นี้ไว้ว่า แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับจะเปิดบ้านนะครับเอาชนะแอสตันวิลล่าได้3-1นะครับแล้วเขาจะกลับขึ้นมานำเป็นจ่าฝูงครั้งแรก ในรอบโอ้โหเป็นปีแล้วมั้งเนี่ยตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี 2019 นะครับก็ผมแสดงความยินดีล่วงหน้าเลยดีไหมเนี่ยเอาไว้เป็นว่าเดี๋ยวรอแข่งให้เสร็จก่อนเลยกว่านะครับก็ทำนายผลนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเปิดบ้านเอาชนะแอสตันวิลล่าได้3-1และขึ้นจ่าฝูงนะครับก็ตามนี้นะครับ ส่วนปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนเดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านนิดนึงนะครับกุลเนี่ย เขาเรียกว่าไงอะเหมือนจะเรื่องราวของโควิดกักตัวนะครับแต่กำหนดการกลับมาคือวันที่ 20 มกราคมคือเกมที่จะเจอกับแอสตันวิลล่าได้ฉะนั้นกุลมีโอกาสลงสนามได้เดี๋ยวขอรอดูการกักตัวเรื่องราวของโควิดก่อนนะครับสำหรับกุลนะครับส่วนเอเมริกลาปอตนะครับ hamstring ก็จะกลับมาในเกมที่เจอกับแอสตันวิลล่าได้แต่อาจจะไม่ใช่ตัวจริงนะครับสำหรับตัวของ ลาปอตนะครับ ในส่วนของเอริกกาเซียตอนนี้นะครับก็โควิดเหมือนกันนะครับก็กลับมาพร้อมกุลนี่แหละรอเช็คสุดท้ายก่อนแล้วก็นาธานอาเก้กล้ามเนื้อนะครับไม่ทราบว่าจะกลับมาได้เมื่อไหร่นาธานอาเก้นะครับเหมือนกับที่เขาอยู่เชลซีเลย ยังจำได้ใช่ไหมครับว่าอาการบาดเจ็บของนาธานอาเก้เนี่ยเป็นอาการบาดเจ็บในรูปแบบของตัวเขาเองนะครับคือบางทีมันก็ไม่ทราบสาเหตุนะแต่ว่าเนี่ยเป็นอย่างนี้จริงๆตามที่ทีมแพทย์เชลซีเคยพูดไว้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของผู้เล่นติดโทษแบน แมนซิตี้ไม่มีนะครับนี่คือข้อมูลทั้งหมดนะครับที่แมนซิตี้จะลงสนามในเกมวันพฤหัสนี้นะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้นะครับก็จะเป็นโปรแกรมการแข่งขันนะครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกและฟุตบอลถ้วยของแมนเชสเตอร์ซิตี้ทั้งหมดนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับในเกมวันพฤหัสนี้นะครับ ตีหนึ่งนะแมนซิตี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่านะครับถ้าชนะแอสตันวิลล่าได้จะขึ้นจ่าฝูงแบบเป็นทางการนะครับหลังจากนั้นนะครับเกมวันอาทิตย์นะครับเขาจะไปเยือนเซตแฮมนะครับเซตแฮมเนี่ยเป็นทีมที่แฟนบอลแมนซิตี้เนี่ยบริจาคเงิน 20,000 ปอนด์เพื่อเข้าดูในเกมนี้ผมไม่แน่ใจว่าเซตแฮมมีมาตรการโควิดระดับไหนนะแต่เหมือนว่าเขาจะสามารถดูบอลได้นะครับก็เป็น FA คัพรอบ4นะครับหลังจากนั้นนะครับวันพุธ แมนซิตี้จะไปเยือนนะครับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับก็ในช่วงเวลาประมาณตี 3ผมเชื่อว่าเกมนี้น่าจะเก็บชัยได้และรักษาจ่าฝูงได้นะครับหลังจากนั้นวันเสาร์นะครับแมนซิตี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดโปรแกรมมันช่างสวยงามจริงๆนะครับเขาจะนำจ่าฝูงต่อไปในช่วงเวลาประมาณ 4 ทุ่มตรงนะครับ หลังจากนั้นนะครับวันที่ 3 กุมภาพันธ์นะครับเบอร์ลี่เปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนซิตี้เจอกับเบอร์ลี่ไม่เหนื่อยมากเท่าไหร่แน่นอนนะครับเชื่อว่าซิตี้ก็จะบุกเก็บชัยได้ ผมพูดมานี่ยังไม่แพ้เลยนะเพราะโปรแกรมผมว่าเบาจริงๆนะครับหลังจากนั้นเจอของแข็ง ลิเวอร์พูลนะครับลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันที่ 6 กุมภาพันธ์เวลาประมาณ 4 ทุ่มนะครับบิ๊กแมตช์แน่นอนนะครับ อยากให้ฟันได้หายจังเลยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับแมนซิตี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของสเปอร์ในวันที่ 13 กุมภาพันธ์เวลา 4 ทุ่มนะครับหลังจากนั้นนะครับวันที่ 20 นะครับอาร์เซนอลเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนซิตี้เกมเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับก็จะไปเป็นทีมเยือนบ้างนะครับหลังจากนั้น เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับก็จะไปเยือนโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคในวันที่ 25 กุมภาพันธ์เวลาตี 3หลังจากนั้นจะเล่นพรีเมียร์ลีกกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดในบ้านนะครับก็เอาตามภาพที่เราเห็นนี้ก่อนแล้วกันนะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับส่วนดับตารางคะแนนเดี๋ยวเอาไว้ให้รอขึ้นจ่าฝูงเดี๋ยวจะอัปเดตให้อีกครั้งนะครับ เป็นไงบ้างครับสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเช้าวันนี้นะครับเรื่องราวสำคัญนะครับในสุดสัปดาห์นี้นะครับก็แมนซิตี้นะครับผมเชื่อว่านะเกมวันพฤหัสนี้เนี่ยตีหนึ่งเนี่ยแมนซิตี้จะเก็บชัยเหนือแอสตันวิลล่าและขึ้นไปเป็นจ่าฝูงได้นะครับส่วนเรื่องราวในตลาดนักเตะนะครับไม่ว่าจะเป็นกุลหรือเป็นเอริกกาเซียหรือเป็นดิวไหนๆนะครับผมเชื่อว่าแมนซิตี้มีวิธีการจัดการปัญหานะครับเพราะว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่าในช่วงเวลานี้เนี่ย15 นัดหลังสุดนะครับไม่แพ้ใครเลยนะครับนี่คือความยอดเยี่ยมของแมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องติดตามมาต่อไปนะเพราะว่าพรีเมียร์ลีกยังเพิ่งครึ่งทางแค่นั้นเองนะครับนี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเช้านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ